ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลลียงพบแมนยูยูโรปาลีก 10 เมษายน 68 ปีศาจแดงบุกวัดคมทีมแกร่งฝรั่งเศสลุ้นชิงตั๋ว UCL พรีวิวลียงพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน 2568 ศึกยูฟ่ายูโรปาลีก 2024-2025 รอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก ปีศาจแดงต้องบุกเยือนถิ่นทีมแกร่งจากลีกเอิงหวังคว้าผลการแข่งขันที่ดีเพื่อลุ้นต่อยอดในเลข 2 พร้อมเดิมพันตั๋วลุยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกลียงจากฝรั่งเศสปะทะแมนเต็ดจากอังกฤษ เวลา 2 นาฬิกาถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต 1 สนามกรูปามาสเตเดียม ลียง จอร์จมาซิล ผู้ช่วยโค้ชยังคงทำหน้าที่แทนเปาโลฟอนเซกานายใหญ่ชาวโปรตุเกสผู้โดนแบนยาว 9 เดือนข้อหามีพฤติกรรมรุนแรงกับกรรมการในลีกเอิง ส่วนขุมกำลังประสบปัญหาเช่นกันเมื่อเออร์เนสนัวมาเจ็บ ACL ฉีกขาดปิดเทอมเรียบร้อย ไหนจะมาลิกโฟฟาน่าเข่าเดี้ยงอีกราย โดยเชื่อว่ารายานแชกี้ดาวรุ่งเนื้อหอม จะออกสตาร์ทแทนที่นัวมาประสานงานแดนหน้าร่วมกับโกรองแตงโตลิโซ เตียโกอัลมาดาและหน้าเป้าจอร์ดมิเข่าตัดเช่ มีโอกาสได้ลงก่อนอเล็กซองลากาเซตส่วนแดนกลางมีเนมันยามาติชเจอทีมเก่า ลงคุมเกม คู่เทนเนอร์เทสมัน แมนยูไนเต็ดรูเบนอมริมประกาศรายชื่อ 23 แข้งเยือนแดนน้ำหอมโดยได้คอบบี้ไมนูฟิตซ้อมติดโผลุ้นมีส่วนร่วมช่วงใดช่วงหนึ่ง เช่นเดียวกับลุคชอแบ็กซ้ายจอมเดี้ยงที่เพิ่งคัมแบ็กลงสำรองในดาร์บี้แมตช์เสมอแมนซิตี้อย่างไรก็ดีมัตทาเดดิกกองหลังดัตบาดเจ็บเวือดตั้งแต่ศึกพาเมืองเมื่อวันอาทิตย์ ตลอดจนโทบี้คอลลิเยอร์มีอาการน็อกเล็กน้อยไม่ได้ร่วมทริป ซึ่งได้ใส่ชื่อตัวเยาวชนอย่างเจเดนคามาสัน และแจ็คมัวเฮาส์มาด้วย การจัดทัพด้วยดีกรีความสำคัญอาจยึดชุดเดิมลุยต่อนำโดยกัปตันบรูโน่แฟร์นันด์ขึ้นสูงช่วยโจชัวเซิร์กซีและอาเลฮันโดกานาโช ส่วนลาสมุทฮอยลุนยังนั่งสำรองและเจ้าหนูโจเอลโอบีไม่ได้ลงทะเบียนนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลียง 4-2-3-1 ลูกัส แพร์รี่ เอนลี่ เมลานาย คลินตัน มาตา มุสซ่า นิอาคาเต้ นิโกลัส ตายาฟิโก แทนเนอร์ เทสมัน เนมันยา มาติช รายาน แชกี้ โกรองแตงโตลิโซ ตีอาโก อัลมาดา จอร์ด มีเข่าตัดเช่แมนยูไนเต็ด 3-4-3 อันเดโอนาน่า นุแซมาซาอุย แฮร์รี่ แม็กควาย เลนี่ โยโร ดิโก้ ดาโล มาเนล อูกาเต้ กาซิมิโร แพทริก ดอกู บรูโน่ แฟร์นัน โจชัว เซิร์กซี อาเลฮันโด กานาโช ความน่าจะเป็นของเกม แน่นอนว่าผีแดงเหนือกว่าบนหน้ากระดาษแต่ไปเยือนทีมฝรั่งเศสไม่เคยเป็นงานง่าย แม้ลียงจะไม่แกร่งเท่าไหร่ก็ตามโดยสภาพแนวรุกหวังผลลำบากดูแล้วผลเสมอคงน่าพอใจสำหรับแมนยูก่อนไปเช็คบินนัด 2 ในบ้านผลการแข่งขันที่คาดลียงเสมอแมนยูไนเต็ด 1-1 แมนยูเฮไมนูลงซ้อมลุ้นดวลลียงแต่ไร้กองหลังตัวเก่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวดีก่อนออกไปเยือนโอลิมปิกลียงในศึกยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนนี้หลังคอบบี้ไมนูกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษกลับมาลงซ้อมแล้วไมนูบาดเจ็บขณะฝึกซ้อมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่งผลให้ไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่เกมชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 ในศึก FA ครับรอบ 4 อย่างไรก็ตามในรายของมัตทาเดลิกปรากหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยังไม่ได้ร่วมลงซ้อมกับทีมรูเบน อโมริมกุนซือแมนยูเผยถึงเดลิกผ่าน MUTV ช่องโทรทัศน์ของสโมสรว่ามัตทายมีอาการบาดเจ็บต้องรอดูกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนขณะที่ไอเดนเฮฟเว่นโทบี้คอลเยอร์จอห์นนี่อีแวนและอามัดเดียโลเป็นกลุ่มนักเตะที่ยังไม่ได้ลงซ้อมส่วนลูกชอเมสันเมาส์แฮร์รี่แม็กควายและเลนี่โยโรลงซ้อมแต่ยังไม่แน่ว่าจะมีใครบ้างพลาดร่วมเดินทางไปฝรั่งเศสกับทีมช่วงบ่ายวันพุธนี้ เช็ค 23 แข้งผีบุกยุโรปมีชื่อเซอร์ไพรส์คัมแบ็กด้วยแมนยูไนเต็ดมีคิวบุกไปซดเกือกกับลียงทีมลูกหนังของลีกเมืองน้ำหอมก่อนในวันพฤหัสบดีนี้โดยอโมริมได้รับข่าวดีในเรื่องขุมกำลังเนื่องจากคอบบี้ไมนูกองกลางทีมชาติอังกฤษสลัดอาการบาดเจ็บร่วมซ้อมกับทีมได้แล้วเมื่อช่วงเช้าวันพุธกระทั่งล่าสุดจากการเผยชื่อนักเตะในเกมบู๊กับลียงกุนซือโปรตุเกสใส่ชื่อไมนูบินไปกับทีมด้วยแต่ผีแดงยังไร้มัตไทดลิกกับไอเดนเฮเว่น2กองหลังที่บาดเจ็บรายชื่อนักเตะแมนยูไนเต็ดผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่าอัลไตบายินดี ทอมฮีตัน กองหลังดิโก้ดาโล นุแซมาซาอุย แฮร์รี่แม็กควาย วิกเตอร์ลินเดเลิฟ เลนี่โยโร ก็อดวิลคูคอนกี้ เจเดนคามาสัน ลุกชอ แพทริกดอกู แฮร์รี่อามาส กองกลางกาเซมิโร่ มาเนลอูกาเต้ คริสเตียนเอริกเซน เมสันเมาส์ คอบบี้ไมนู แจ็ค มอร์เฮาส์ บรูโน่แฟร์นัน กองหน้าอาเลียนโดกานาโช โจชัวเซิร์กซี ราสมุสฮอยลุน รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูแสดงความมั่นใจก่อนพาทีมลงบู๊กับลียงในรอบ 8 ทีมนัดแรกถ้วยยูโรปาลีกวันพฤหัสบดีนี้ด้วยการชี้ว่าฟุตบอลรายการนี้มีความง่ายกว่าพรีเมียร์ลีกชนิดที่เทียบกันไม่ได้อโมริมอดีตโค้ชทีมสปอร์ติ้งลิสบอนถูกแมนยูไนเต็ดดึงมาคุมทีมแทนเอริค เทน ฮากเมื่อเดือนพฤศจิกายนแต่เขาไม่อาจสร้างผลงานได้ดีไปกว่าอดีตนายใหญ่ชาวดัตช์เนื่องจากผีแดงมีผลงานที่เลวร้ายในพรีเมียร์ลีกและทำให้เขาเคยเปรยว่าทีมชุดนี้อาจเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรจากการสร้างผลงานชนะแค่ 6 จาก 20 นัด อย่างไรก็ดีนายใหญ่โปรตุเกสมีผลงานที่แตกต่างไปในเกมยูโรปาลีกและก่อนคุมทีมฟัดกับลียงเขาระบุถึงเหตุผลว่าเป็นเพราะถ้วยใบนี้เล่นง่ายกว่าพรีเมียร์ลีกเนื่องจากความเร็วของเกมไม่มากเท่ากับลีกอังกฤษผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแท็กติกอโมริมชี้แจงกับสื่อเมื่อ 9 เมษายนหลังพาทีมชนะในรายการนี้ 5 นัดและเสมอ 1 นัด ผมเชื่ออย่างแท้จริงว่ามันเป็นความเร็วของเกมพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลก ผมสามารถการันตีได้เมื่อคุณเปรียบเทียบกับยูโรปาลีกและผมมีสถิติข้อมูลบ่งบอกว่ามันต่างกันโดยสิ้นเชิง ผมรู้สึกถึงความแตกต่างเมื่อเราเล่นถ้วยยูโรปาลีกกับตอนที่เราเล่นเกมพรีเมียร์ลีก การมีเวลาให้เราคิดกับบอลมากขึ้น และมีพื้นที่มากขึ้นเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เราเล่นกันได้ดีขึ้นเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องได้แชมป์ยุโรปมันจะเพิ่มความเชื่อมั่นของเราสำหรับอนาคตในซีซั่นหน้า การได้เล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกต่างไปโดยสิ้นเชิง อโมริมทิ้งท้ายถึงโทรฟี่หนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ของผีแดงในซีซั่นนี้ อดีตแข้งผีสวนเจ็บโอนาน่าโกห่วยสุดในประวัติศาสตร์ก่อนเกมยูโรปาลีกระอุเนมายามาติดดาวเตะลียงซัดกลับอองเดโอนาน่าแบบสุดเดือดหลังนายด่านแมนยูให้สัมภาษณ์มั่นใจเกินเหตุงานนี้อดีตแข้งผีถึงกับเย้ยต้องดูฝีมือตัวเองก่อนพูดดราม่าร้อนก่อนเตะคืนวันพฤหัสบดีที่ 19 เมษายน 2568 แมนยูไนเต็ดเตรียมทำศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมนัดแรกด้วยการบุกไปเยือนลียงในวันพฤหัสบดีนี้ โดยเมื่อไม่กี่วันก่อนโอนาน่าให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบไม่มีเม้มว่าผีแดงเหนือกว่าทีมดังของลีกเอิงอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาเป็นทีมที่ดีเรารู้จักนักเตะบางราย แต่ผมไม่คิดว่าเราต้องโฟกัสพวกเขา มันขึ้นอยู่กับเรามากกว่าว่าเราจะทำอะไรได้นายทวารทีมชาติแคเมรูนระบุหลังเก็บคลีนชีทในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้ 13 นัด ในเกมเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ 0-0 ผมคิดว่าเราเหนือกว่าพวกเขา เราจะบุกไปที่นั่นเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราคือใคร หากเราบุกไปโดยมีสภาพจิตใจที่เหนือกว่า และเราโฟกัสพร้อมทั้งร่วมแรงร่วมใจกัน และเล่นตามแผนเราจะชนะ แน่นอนว่ามันไม่ง่าย แต่ผมคิดว่าเราเหนือกว่าพวกเขา เราทุกคนรู้ถึงความสำคัญของเกม มันไม่ใช่ซีซั่นที่ดีที่สุดของเรา แต่เรายังมีโอกาสชนะบางอย่าง และเราจะเต็มที่กับมันหลังโอนาน่าโชว์ความมั่นใจเต็มเปี่ยมมาติดมิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียซึ่งเคยค้าแข้งกับผีแดง 5 ปี ได้ตอบโต้อย่างเจ็บแสบขณะแถลงข่าวเมื่อ 9 เมษายน หากคุณเป็นผู้รักษาประตูที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของยูไนเต็ด คุณจำเป็นต้องระวังในสิ่งที่คุณพูด พ่อค้าแข้งวัย 36 ปีเอ่ยหากดาบิดเดคา ปีเตอร์ชไมเคิลหรือเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาพูดแบบนี้ ผมจะตั้งคำถามต่อตัวเอง แต่หากคุณมีสถิติเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของแมนยูไนเต็ด เขาจำเป็นต้องแสดงให้เห็นก่อนพูดออกมาแบบนี้ อองเดโอนาน่าในทวารแมนยูไนเต็ดโพสต์เดือดใส่เนมานยามาติชหลังโดนแขวะว่าเป็นโกห่วยสุดในประวัติศาสตร์ผีแดงก่อนเกมยูโรปาลีกดวลลียง งานนี้มีประเด็นร้อนนอกสนามให้ตามลุ้นอีกเพียบ มาติชเปิดปากกับสื่อเย้ยคืนผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนปรากฏว่าโอนาน่าไม่อยู่เฉยและโพสต์สื่อโซเชียลทันทีผมไม่เคยไม่เคารพอีกสโมสร ผมรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ยากกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง เราโฟกัสถึงการเตรียมโชว์ฟอร์มให้แฟนของเราภูมิใจ อย่างน้อยผมก็ได้ชูโทฟี่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ขณะที่บางคนไม่อาจพูดแบบเดียวกันนี้ได้ จากการโพสต์ดังกล่าว เชื่อว่าโอนาน่าจงใจแซะมาติชที่ไม่ได้แชมป์กับแมนเต็ดเลยแม้แต่รายการเดียว ตลอดระยะเวลา 5 ปี ขณะที่มือกาวแอฟริกันได้แชมป์ FA คัพซีซั่นก่อน อย่างไรก็ดีสตาร์วัย 36 ปี ซึ่งย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมแมนเต็ดในปี 2017 เคยได้แชมป์กับสิงห์บลูหลายรายการทั้งพรีเมียร์ลีก 2 หน FA คัพและลีกคัพ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ